อ่ะ กินน้ำหน่อย นั่งท่าอะไรของเธอเนี่ย ตลกเดี๋ยวก็ปวดหลังหรอก
ก็ท่านี้มันสบายนี่หว่า
สวัสดีครับ ผมคิมฮีโร่สายแข็งประจำออฟฟิศแหมนั่งสบายเชียว จะชิลไปไหน
Yes เรียบร้อย โอ้ โอ้
นั่นไงพี่น้อย พูดไม่ทันขาดคำมนุษย์งานอย่างเราจะปล่อยให้ป่วยไม่ได้ ไปฟังผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กุลพัฒน์ จุลสำลี ศัลยแพทย์กระดูกและข้อ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ที่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยคือ การเสื่อมอย่างหนึ่งของหมอนรองกระดูกนั่นแหละ ความเสื่อมของเขาก็คือมันสูญเสียน้ำนะ จากที่มีสภาพยืดหยุ่นดีเนี่ย พอมันสูญเสียน้ำจะเริ่มมีการแห้งตัวของหมอนรองกระดูก ซึ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมีการปริหรือแตกออกมาได้ อาการของเราเนี่ยแบ่งเป็นสองแบบใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง อาการปวดอักเสบจากการแตกหรือการปลิ้นของหมอนรองกระดูก ปวดร้าวลงไปบริเวณขา อาการที่สองคืออาการทางระบบประสาท ถ้าเกิดเขาแตกและปลิ้นไปทับเส้นประสาทด้วยเนี่ยจะมักจะมีอาการชา มีขาฝั่งด้านในฝั่งด้านนอก ถ้าเกิดกดเยอะมากอาจจะมีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อบริเวณขาและข้อเท้าร่วมด้วย ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงศาสตร์คืออะไรนะครับ ขอแบ่งออกเป็นอย่างนี้ อันแรกก็คือเป็นปัจจัยเสี่ยงเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนาะ ก็คือการทำงานของเราแหละนะ เช่นต้องก้มหลังไปยกของหนักเป็นระยะเวลานานหลายๆปี อันที่สองก็คือของเอ่อ เรื่องของ ร่างกายของเราเนาะ น้ำหนักตัวเยอะ ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ค่อยออกกำลังกายนะครับ กล้ามเนื้อตัวไม่แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราก้มหลังเงยหลังเนี่ยไม่มีกล้ามเนื้อมาช่วย เพราะฉะนั้นหมอนรองกระดูกก็ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่นบางท่านเคยได้รับอุบัติเหตุมาก่อนบริเวณหลังก่อนบริเวณหลังนะครับ เคยต้องมีโรคบางอย่าง เช่นภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ ไปทำให้หมอนรองกระดูกอักเสบบ่อยๆ ก็จะสำหรับวิธีการป้องกันโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทในระยะยาวนะ อันแรกก็คือเป็นการป้องกันด้วยการดูแลสุขภาพของเราเอง ดูแลน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่ที่เหมาะสมเนาะ ไม่ให้น้ำหนักตัวผอมเกินไปหรือน้ำหนักตัวมากเกินไป อันที่สองคือต้องเริ่มออกกำลังกายเนาะ โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่เสริมกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว อันที่ถัดไปก็คือการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเสื่อม เช่นพฤติกรรมที่เราใช้การก้มหลังมากเกินไปโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยพยุงหรือนั่งเก้าอี้ในลักษณะที่ไม่ถูกต้อง ทีนี้วิธีการรับมือฉุกเฉินถ้าเรามีอาการทำยังไงบ้างนะครับ อันแรกก็คือแน่นอนเราต้องพัก เนาะพักหลังดีที่สุดคือนอน เรานอนหงายอาจจะเป็นบนเตียงหรือเป็นบนพื้นราบนะครับ แล้วหาหมอนเนี่ยมารองบริเวณใต้เข่า ท่านี้จะเป็นท่าที่มีแรงกระทำต่อหมอนรองกระดูกเนี่ยน้อยที่สุด และจะเป็นท่าที่สบายที่สุด คำแนะนำคืออาจจะหาเจลเย็นหรือน้ำแข็งเนี่ยประคบบริเวณหลังก็คือเรานอนทับเจลเย็นไป สัก สิบถึงสิบห้า นาที ถ้ามียาด้วยก็อาจจะทานยาสามัญประจำบ้าน เริ่มต้นก็คือเป็นพาราเซตามอล
ภารกิจสำเร็จ ใครที่นั่งทำงานนานๆ หลังค่อมหรือนั่งไขว่ห้าง ระวังเสี่ยงเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อาการหลักคือปวดหลังล่าง ปวดร้าวกลางหลังหรือชา ป้องกันโดยการนั่งหลังตรงใช้หมอนรองหลัง ลุกเดินทุกหนึ่งชั่วโมง วิธีรับมือฉุกเฉิน นอนพักในท่าที่สบาย และใช้ประคบเย็นเพื่อลดการอักเสบ อยากรู้วิธีป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยง่ายๆ รับมือกับอาการป่วยได้อย่างชาญฉลาด ติดตามได้ในฮีโร่สายแข็งออฟฟิศสายป่วนที่ Rama Channel นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ